อ่ะผมอมห้านิ้วเลย ครบห้านิ้วคือถือว่าบือกันไปเลย และที่รักนับด้วยหนึ่งถึงสิบวินับไปหนึ่งถึงสิบไปเลย
หนึ่งสิบหรอ
เยี่ยนานขนาดไหนเนี่ยที่กูไม่ได้อมตีนตัวเองเนี่ย และช่วงหลังตีนมีกลิ่นด้วย
อ๋อจริงอันนี้จริงวันนั้นแม่บอกใครใครถอดรองเท้าทิ้งไว้
เฮียอะไรวะ สวัสดีสวัสดีไฮโซตันเนี่ยครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอกแคร์ไลน์นะพี่นี่สวัสดีสวัสดีครับพี่นะสวัสดีนะสวัสดีนะพี่นะ สวัสดีครับพี่ผมน้องแบงค์ไง น้องแบงค์อ่ะน้องแบงค์ที่ตัวเล็กๆอ่ะใส่แว่นใส่แว่นอ่ะพี่ ที่เป็นไฮโซอ่ะที่ขับฟีโน่อ่ะพี่ น้องแบงค์เองน้องแบงค์ตัวเล็กอ่ะที่ใส่แว่นอ่ะขับฟีโน่อ่ะ ที่เพิ่งเข้าวงการเขาเรียกกันไฮโซแบงค์อ่ะคนนั้นแหละพี่ผมเองพี่ เออไม่เจอกันหลายวันแล้วนะมันก็ลืมกันเลยธรรมดาพี่ธรรมดา มันก็ต้องมีลืมกันบ้าง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่แก๊งดูอยู่นะพี่นะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับมันไม่ใช่กระติกพี่ไม่ไม่ใช่คนละคนพี่ไม่ไม่ใช่กระติกพี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระติกที่ออกข่าวไม่หัวกระแสไม่ไม่ใช่ผมพี่ ไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ไม่ใช่ผมพี่ ไม่ใช่แบงค์เองพี่แบงค์ที่แบบว่าที่มันรักคนดูอ่ะพี่ เออไอ้แบงค์ก็แหละเออไอ้แบงค์ก็แหละพี่ ที่มันรักคนดูอ่ะที่มันเออมัน stream มันคนดูไอ้เหี้ยมันรักคนดูอ่ะพี่ เออแค่นั้นแหละถูกต้องพี่ถูกมาแล้ว เหรอเหรอโอ้ยคำพูดพวกมึงดูไม่เชื่อเลยนะ คำพูดพวกมึงดูไม่เชื่อเลยนะไม่มีของความไว้เนื้อเชื่อใจกันสักนิด ก็นิดนึงนะพี่เออเขาบอกว่าหยุดนิดนึงนะพี่เอ้ย ก็เข้าใจว่าเออมันหลายวันไงเออก็ขอโทษ ก็มาแล้วพี่มาแล้วครับพี่เออ ก็นิดหน่อยนะพี่นะวันสองวันเออเด็กมันกำลังโตอ่ะพี่เออมันไปออกเรือมาไงพี่เออมันไปออกเรือกันมาไง <laughs> มาแล้วเหรอจอน thank you เพื่อนขอบใจจอนด้วยสำเร็จเพื่อน thank you thank you อ่ะ ถือว่า ผมจะเล่นเพลงกับกีตาร์อะคูสติกของผมสักหนึ่งเพลง เป็นการไถ่โทษคนดูแล้วกันที่ผมหยุดไปสามวัน ซึ่งสามวันมันก็เยอะถ้าเกิดคนดูแบบรอดูกันอยู่ใช่ปะล่ะมันก็เยอะ ฉะนั้นผมจะเล่นเพลงอะคูสติก ให้คุณผู้ชมฟังกัน เป็นการบรรเทาจิตใจ ที่มันแบบว่า ในระหว่างที่แบบมันต้องคิดถึงอ่ะมันต้องทนกับความคิดถึงอ่ะ เช็คกัน one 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 two two one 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 โอเคถือว่าเป็นการเล่นแบบว่าอะคูสติกให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันเมื่อแบบว่าเฮ้ยระหว่างที่แบบว่าเราไม่เจอกันหลายวัน เรียกว่าเพลงนี้ใช้ใช้คำว่าเป็นเพลงแทนความคิดถึงแล้วกัน แทนความคิดถึงแล้วกัน <coughs> อย่าอย่าเฮ้ยโคโด เอาไว้เนี่ย ไอ้ที่นี่จะแทนความคิดถึงให้เลยเนี่ย เอายังไงเนี่ย เอาของไงเนี่ย เอาไหมเจ้าเพลงแทนความคิดถึงไหม เอาสามวันเราไม่เจอกันนะเว้ยคนดูก็คิดถึงผมก็เข้าใจก็นี่ไง ผมกำลังจะเล่นเพลงแทนความคิดถึง เพื่อให้คุณผู้ชมรับฟัง และรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งกินเข้าไปในใจเลยว่ะ แม่งกินเข้าไปในดวงตา อย่าอย่าอย่าไม่เอาได้ไหมอุ้ยแรงมากไอ้เหี้ยแรงมาก แรงมาก ไอ้สัตว์แรงมาก นี่มึงแรงมากเลยเนี่ย <laughs> ไม่เอาเฮ้ยไม่มีแบบเฮ้ยพี่เอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไม่มีเลยแบบเฮ้ยพี่เอาสักนิดนึงเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีเลยคือแบบออกเข้าเกมเลย ไอ้เหี้ยแรงมากนะพวกมึงพูดแรงมากนะ นี่ปฏิเสธกีตาร์อะคูสติกเลยเนี่ย โอ้โหตาต่ำสุดๆ โอเค ถือว่าไม่เอาเองโอเคแล้วแต่เว้ยแล้วอย่ามาขอให้ร้องวันอื่นแค่นั้นแหละโอเคเอาแล้วแต่เว้ย แล้วถึงเวลาวันอื่นก็อย่ามาเฮ้ยพี่ขอฟังหน่อยวะขอฟังหน่อย โอเคเอาไม่เอาก็ไม่เอาเว้ยโธ่แล้วแต่แกเว้ย และแกจะบอกว่าแกแม่งโคตรเสียดายที่ไม่ได้ฟังกีตาร์อะคูสติกแค่นั้น ที่รักฝากฟังกีตาร์หน่อยจ้ะ <laughs> แล้วอย่ามางอให้ดีวันหน้าแล้วกัน ไม่ต้องมางอ ไม่ต้องมางอด้วย งอนแล้ว <laughs> โคกระติกเลย คนดูนี่มันปากดีนะเว้ย มันจะแรงเกินไปแล้วนะเว้ยนี่โอ้โหที่มึงด่ากูกระติกเลยเนี่ย ขอเป็นกระติบได้ไหม อย่างน้อยกระติบก็ยังน่ารักหน่อย แบงกระติกอุ้ยเย็ดเคแบงกระติกเว้ย ไอ้เหี้ยแบงกระติกเว้ย ไม่เจอกันสามวันนี่ถึงขนาดแบบว่าแบบว่าประมาทแบบว่าแบบว่าเรียกว่าดูหมิ่นกันสุดๆคือดูหมิ่นกันแบบสุดๆอ่ะ ไอ้เหี้ยคือหาว่าเป็นแบงกระติกอ่ะ มันเกินไปคนดูมันเกินไปจริง เอางี้พี่เปิดตูดหายงอนเลย
นี่มีตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้คนดู นี่ดิกูต้องง้อมึงด้วยตูดเลยเนี่ย นี่มันถึงขั้นที่เดี๋ยวนี้ผมต้องง้อคนดูด้วยการเปิดตูดเลยเนี่ย
ตู่พี่ไก่ไงพี่ไก่ตัวดีเลย
ปัญหาคือถ้าผมเปิดตูดเนี่ย ช่องโดนแบนเลยนะ ไอ้เปิดอะเปิดง้อคนดูอะมันพอเข้าใจได้เออไอ้เหี้ยก็ถึงขั้นต้องแบบต้องเปิดตูดง้อกันแล้วอะแต่ปัญหาคือ แล้วถ้าโดนแบนล่ะเพื่อน ไม่เจอกันยาวเลยนะ โดนแบนเนี่ยหายไปหลายวันของแท้เลยเนี่ย ย้ายดิไม่ไม่ย้ายไม่ย้ายตัวถุย มึงหุบปากไปเลยครับว่าย้าย มึงลบคำว่าย้ายออกเดี๋ยวนี้นะ มึงอย่าพิมพ์คำว่าย้ายเห็นเลยนะมึง ไม่ย้ายไม่เอาไม่ได้ ไม่ไม่ย้ายเพื่อนไม่เอารักนีโม่นีโม่ทั้งใจนีโม่ forever ไม่ไม่เอา ไม่เอานะเพื่อน ล้วงคอไปที พี่ล้วงดิ ไอ้เหี้ยคนดูผมก็ล้วงได้แต่คนดูจะอยากดูหรอถูกไหม คือผมก็ล้วงคอให้คนดูได้ถ้าคนดูเออแบบเออเหี้ยถ้ามันหายโกรธอ่ะ ถ้าคนดูหายโกรธอ่ะผมก็ยอมอยู่แล้วถูกไหม
ไปแล้ว
ไอ้โจ
โอ้
ขอโทษครับจังหวะ
ถือว่าเป็นการง้อกันไป
คนอมแคปหรือไงเซล่า
ขอโทษครับป้า
ไอ้โจ
ถ้าเกิดการที่ผมล้วงคอแล้วอ้วกออกมามันทำให้คนดูสบายใจได้
มึงทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่พ่อมึงเลยมึงทำพ่อมึงอย่างนี้ได้ไงวะ
แต่มันจะดีหรอคนดู
แคปมันหายอะ
มันจะช่วยทำให้คนดูรู้สึกดีขึ้นจริงๆหรอ
เฮ้ยแล้วก็ไอ้คนที่
เดี๋ยวกูด่าไอ้เรื่องเสือกอะ
ไอ้คนที่เป็นงัดรูปแรกอ่ะกระจายให้เพื่อน
ห้านิ้วขั้นต่
คนสองคนนะแบบว่าไปติดไปแล้วสองคนอ่ะเผื่อ
ไอเมล
เผื่อแจ้งเราชัดปะ ไอ้
ดี
ยักษ์
เย็ดเค
ไปปั๊มบน
เดี๋ยวนี้มันไม่มีห่วงกันแล้ว
ก็ได้
อ่ะได้มาดิ
อะไรไปด้วย
เวลาเท่ากันพี่
และคือแบบว่าเราจะไม่มาพูดกันเรื่องหยุดก่อนนี้นะคือถือว่าลืมเรื่องนั้นไปเลย
ว่างหนึ่งครับ
ถือว่าเป็นการทำโทษตัวเอง ให้คนดูที่หยุดไปสามวัน อ่ะโอเคไหม
เชื่อมาดิครับ
แฟร์เลยแฟร์เลยอ่ะแฟร์เลย แล้วจะไม่พูดเรื่องหยุดสามวันเลยนะ
เกิดเหรอวะเหี้ยใส่แต่นะ
คือถือว่าลืมเรื่องนั้นไปเลยนะ
พี่เฉิน
ลืมเรื่องนั้นไปเลยนะ
ไม่ใช่
ไอเมลมึงมึงกินนานจังวะ
อย่าใส่ถุงมือพี่อย่าใส่ถุงมือเหรอพี่
ไม่ใช่
พี่พี่พี่เฉินก็ไม่ใส่ใส่สองปืนนะปกติ
หรือเปล่าบุญเรืองหรือเปล่า
โอเคไหมโอเคไหม
ไม่ใช่พี่เหลืองเมื่อกี้พี่เหลืองยังหัวเหลืองอยู่เลยหน้าพี่เหลืองอยู่ข้างบนขวา
เดี๋ยวกูเบิร์เรื่องเดี๋ยวกูเบิร์เรื่องเดี๋ยวมามา
ตัวจริงเฉย
ได้ ได้บือบือไปโอเค แฟร์แฟร์ได้ ผมถือว่าโอเคสิ้นเดือนผมหยุดเยอะไปผมหยุดลากมาจนถึงต้นเดือนวันที่หนึ่ง ได้ อ่ะจะเอาแบบไหนว่ามา จะนิ้วมือนิ้วตีนเอ้า แล้วบือไปเลยนะคือบือเรื่องเอาเก่าไปเลยนะ โอเคไหม สามวันสามที มึงจะเอาให้อ้วกกันเลยหรือไงวะ พวกมึงอะมันอำมหิต นิ้วตีนฉลาดเลือกซะด้วย ไอ้ฉลาดเลือกไงไอ้นิ้วมืออะมึงไม่เอา มือกูเนี่ยล้างสะอาดสะอาดไม่เอา จะเอานิ้วตีน
อ่ะ เพราะว่าเราทั้งชีวิตแล้วอะ
แล้วที่รักตัวล้วงตูดเลยไม่เอาเลย
ที่เราคะยังมาดูเล่เขาเพื่อนล้วงตูดอ่ะ
ที่รักตัวล้วงตูดเลยแล้วโห
แล้วก็ล้วงหน้าก็ได้อะ
เฮ้ยไม่เอามือล้วงตูดทั้งนั้นเลย
พูดเป็นไรอ่ะ
เอาเอาเอาคุยกันมาจะเอาไง อ่ะเปิดโหวตเปิดโหวตอ่ะได้มาดิ ถือว่าโอเคผมหยุดผมหยุดไปจริงสิ้นเดือนผมหยุดจริงอ่ะผมเปิดโหวตให้ก็ได้อ่ะเลือกมา จะ ให้อม อมนิ้ว ไหน อ่ะโหวตเลย นิ้วมือ นิ้ว ตีน อันสุดท้ายแล้วแต่ปุ๊ อ่ะมา สามสิบวินาทีเริ่มโหวตอ่ะเอาดิ อ่ะเชิญ ไม่มีนิ้วมงนิ้วมือให้กูเลยนะ นิ้วตีนมาก่อนใครเลย โหวตกันเหมือนแกล้ง โหวตกันเหมือนแกล้ง เหมือนมึงนัดกันมาแล้ว เหมือนมึงคุยกันมาก่อนแล้วก่อนเล่นเหมือนมึงคุยกันมาแล้วเอ้ยเอาเอาแบบนี้นะ ได้ ผมฟอร์คนดูอยู่แล้ว เหี้ยเล็บตีนยังไม่ตัดเลย ไม่มีปัญหาคำไหนคำนั้นถือว่าผมหยุด
ที่รัก
ผมฟอร์คนดูได้อยู่แล้ว
นี่มันแบรนด์เหรออมนิ้วเท้าอ่ะไม่เลียขนจักรแล้ตัวเองวะ
ใครจะบ้าเลียขนจักรแล้ตัวเอง
เลียได้
มันเลียไม่ได้เอาที่รักลองเลียให้ดู
เลียได้
เอามาเลียได้จริงเหรอเอาลองลองดูก่อน
เลียมันเลียได้
เอาที่รักลองเลียดูสิมันเลียได้จริงเหรอที่รักลองดู
ที่รักโก้มันเลียได้
เอาเร็วๆมันเลียได้จริงไหมลองดูให้คนดูหน่อยมันเลียเลียไม่ได้จริง
ไม่เอา มันเลียได้
เอาเร็วไหนมาลอง
ไม่เอา
เอาเร็ว
ไม่
เร็วเร็ว
ไม่
เร็วเร็ว
ไม่
มาลองดูก่อน
ที่รักอย่ามาหลอกเขานะ
เอาไม่ได้หลอกเร็วเอาจริงลองดูก่อนคนดูอยากคนดูอยากรู้ว่ามันเลียได้จริงเหรอ เอาเร็ว
มันไม่ได้
เอาเร็วๆ ไม่เห็นกล้องไม่เห็นต้องฝั่งนี้
ดูไหมอ่ะนี่นะมันเปียกอ่ะ
เอาเร็ว เอาเร็ว คนดูไม่เห็นเนี่ยไม่ให้คนดูไม่เห็นต้องฝั่งนี้อ่ะ อี
มันเลียได้
อี สะเบือเกยอ่ะ อีสะเบือเกยอ่ะ แกเลียสาหร่ายสไปรูซิน่าของเราเหรอ
เลียไม่โดนเลย บอกคนดูเรื่องหน้าไว้ด้วยนะ คืนนี้
อ๋อสิ้นเดือนไปสมุย
บอกคนดูเรื่องหน้าจะดูไม่โดนสาป
มา นิ้วตีนก็นิ้วตีน คำไหนคำนั้นผมมันของจริงอยู่แล้ว ผมผิดก็ว่ากันไปตามผิด
ทำไมต้องอมอ่ะ
เนื่องจากว่าหยุดหลายวันติดจนเกินไปคนดูงอนก็เลยเป็นการอมนิ้วตีนไถ่โทษ
ที่ร้านนิ้วตีนดำมาก
ตีนพิสา มึงพูดว่าอะไรนะ พวกมึงพูดกันว่าอะไรนะตีนพี่สา แล้วพี่สาตัวเหยียบขี้เหยียบอะไรไม่ค่อยล้างตีนด้วย
เตเวอร์
ได้ คนดูขอและถือว่าถ้าผมอม เรื่องผมที่ผมหยุดสามวันติดต่อกันเรื่องนั้นคือลืมกันไปเลยบือกันไปเลยแล้วไม่มีการพูดถึงกันนะโอเคไหมเออมาดิกวาว นั่งนี่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เร็วๆ
ไม่ได้รับสูงเขาไม่ได้
อ๋อไม่ได้สาวว่าไม่ได้สาวนับถือ
ไม่ได้
สาวนับถือบอกว่าแบบว่าผมอายุเยอะกว่ามันมันทำอย่างนี้ไม่ได้สาวนับถือ
ต้องถูกต้อง
งั้นตีนผมแล้วกันโอเคอะ งั้นถือว่าเป็นตีนผมแล้วกันเพราะว่าสาวว่าเขานับถือว่าผมอายุเยอะกว่ามันทำไม่ได้ เอามามามา ตีนกูไปเหยียบเหี้ยอะไรมันตีนดำเหลือเกิน แค่อมถูกไหมคือแค่อม คือแค่อมถูกไหม ตีนเอเธอร์เอเธอร์นอนแล้ว มึงเป็นคนแบบไหนกันวะ มึงกะจะไม่อ้วกกันเลยเหรอคนดูถามจริง ครึ่งตีนคนเหี้ยอะไรอมเข้าไปได้ครึ่งตีนคนดูคอกูไม่ใช่แบบเออแบบไอ้ห่าคอลึกขนาดนั้นมึงจะอมยังไงครึ่งตีน มึงจะบ้าเหรอ
ยาดีๆไข่จะออกแล้วเนี่ย โอ๊ยลืมบอก
อ่ะผมอมห้านิ้วเลย ครบห้านิ้วคือถือว่าบือกันไปเลย และที่รักนับด้วยหนึ่งถึงสิบวินับไปหนึ่งถึงสิบไปเลย
หนึ่งสิบหรอ
เยี่ยนานขนาดไหนเนี่ยที่กูไม่ได้อมตีนตัวเองเนี่ย และช่วงหลังตีนมีกลิ่นด้วย
อ๋อจริงอันนี้จริงวันนั้นแม่บอกใครใครถอดรองเท้าทิ้งไว้
เฮ้ยอะไรวะ
แป้งไลฟ์ค่ะพี่แบงค์
ได้ คำไหนคำนั้นกูลูกผู้ชายอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด โอ๊ยเราดู
เล็บมันไปขูดตรงคอ ลืมตัดเล็บตีนมันไปขูดตรงคอ เหี้ยโคตรเหม็นเลย โอเคนะถือว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องหยุดที่ก่อนด้านนี้ถือว่าจบกันแล้วฟอร์คนดูอยู่แล้วถือว่าเจ้ากันไหมแค่นั้นจบเจ้า จบไปแล้วนี่คือจบไปแล้วนะถ้าหยุดอีกเดี๋ยวว่ากัน แต่ทีนี้คือจบไปแล้วนี่คือจบไปแล้วนะเคลียร์กันแล้วนะคือเคลียร์ใจกันแล้วนะ ลูกผู้ชายคือเคลียร์ใจกันแล้วนะจับมือก่อนเลย จับมือเลย เคลียร์ใจกันแล้วน้ำตาไหลเลยสัตว์ เคลียร์ใจเคลียร์ใจลูกผู้ชายคุยกันแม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 นแค่นั้น เคลียร์ใจกันไปแค่นั้นน่ะ ไม่เอาถึงตายอยู่แล้วเว้ย แต่เกือบตายขอล้างปากก่อนล้างตีนนะ เอ้ย มันเหม็นที่อะไรวะล้างตีน เหม็นเหี้ยเหรอวะตีน สัตว์เอ้ย คุยก่อนเลยถ้ารอบหน้าหยุดอีกเดี๋ยวว่ากันโอเคอะ ถ้าหยุดแบบว่าแบบไม่มีเหตุผลโอเคอะแต่ถ้ามีเหตุผลไม่ว่ากันนะคุยก่อนดีลก่อน อันนี้คือลูกผู้ชายดีลก่อนเลยนะถ้าหยุดแบบมีเหตุผลเนี่ยห้ามว่ากันนะห้ามบ่นกันนะ แต่ถ้าผมหยุดไม่มีเหตุผลคนดูไปคิดมาเลยจะเอาอะไร เก๋เปล่า fair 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 อันนี้แบบลูกผู้ชายคุยเลย ถ้าผมหยุดไม่มีเหตุผลแบบเฮ้ยอยากหยุดว่ะอยากพักว่ะ คนดูไปคิดมาเลยจะเอาอะไร เดี๋ยวให้พิมพ์รอในแฟนเพจเลยแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดผมหยุดมีเหตุผลนี่คือห้ามนะห้ามบ่นกันนะแบบเฮ้ยผมไปต้องถ่ายงานผมต้องไปทำนู่นทำนี่ห้ามว่ากันนะคุยก่อนอันนี้คุยก่อน โอเคเปล่าดิวนะ เออถ้าแบบผมไม่มีเหตุผลคนดูจะเอาอะไรว่ามาผมให้หนึ่งอย่างเหมือนเดิมเราเคลียร์แบบนี้เลยลูกผู้ชายแมนแมนคุยกันเลยแบบเอ้ยพี่แบงค์แม่งหยุดมีเหตุผลอีกแล้วอ่ะคิดมาเลยหนึ่งอย่าง อะไรก็ได้ เออเอา มาแฟร์ จับมือโอเคเปล่าดิวนะลูกผู้ชาย respect กันนะ แต่ไป stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้ยเฮียมันกะให้อีกวันไม่ต้องทำอะไรกันเลยเหรอ ถามว่า stream ได้มายี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ไม่ไม่ได้ลองมานานแล้วอะ ไม่ชัวร์ว่ะ กลัวจะน็อกก็ดิแต่ก็ไม่ได้ stream นานนะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ กลัวน็อกคาคอมว่ะ กลัวน็อกคาคอมอย่างเดียวเลยอะ ไปเที่ยวนับไหมเฮ้ยไปเที่ยวไปนับดิเพื่อนโหอะไรอะบอกล่วงหน้าแล้วอะ เออบอกล่วงหน้าแล้วจะมานับเนิบอะไรอะเออ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I